ค่ะ ลูกจะได้ส่งนะคะ
โอ้เขายิ่งอยากจดค่ะ
ที่บอกว่า
ไม่ค่อยได้จับปากกาจริง
ที่ได้ เพราะว่าคุณพ่อเป็นคนบอกใช่ไหม
ครับ
ได้ได้ได้ที่ได้ตัดสินใจแต่งกัน
ๆใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อใช่ครับ
เพราะว่าคุณพ่อบอกว่า จะมั่นเมื่อไหร่ต้องบอก
เออครับ
ใช่เวลามีรายการหนูก็จะเล่าให้ฟังค่ะอืมก็เราก็จะตอบคำถามว่าจริงๆเราแต่งกันเพราะผู้ใหญ่
ทีนี้ เออ เออ
จะแต่ง
เพราะเออ
จริงๆก็คือจะแต่งปีนี้
อ่า
ใช่
อ่าเนาะ
อ่า
ปีหกเจ็ด
ครับตอนนั้นจะมั่นแล้วทีนี้ก็ได้มีโอกาสเข้าพบท่านผู้ว่าท่านบอกจะไปงานมั่นเราก็เปลี่ยนงานมั่นเป็นงานแต่งให้เสียทีเดียวเลย
อ่า เออเป็นทีเดียว คอร์สกดดัน
จริงยากเหรอ
ไม่อ่านหรอกเพราะว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ไว้แล้วใช่ไหมลูกอ่าหมดแล้วทีนี้ก็จะเป็นมีอีกไหมอ้อยอันนี้อีกไหมเนี่ย
ใช่ค่ะของน้องแอนค่ะ
นี่
เอาของน้องแอน
เขาใบเปลี่ยนนามสกุลค่ะ
ใบเปลี่ยนนามสกุลอ่า
ค่ะ
แต่ยังเป็นนางสาวอยู่
โอ้
มันเป็นนางสาว
ขออนุญาต
ให้ยังให้เป็นนางสาวอยู่
ขออนุญาตคุณพ่อแล้วค่ะเรียบร้อยพ่อบอกโอ้ยเอาเลยเต็มที่
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเนาะอ่ามีแต่นายทะเบียนท่าน
อันเอากำลังว่าสิถามว่า
เสร็จแล้ว วันนี้คนมาเนี่ยเสร็จแล้ว
บอกเลยควรเลย
ฟังเด้อคุณพ่อบอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเชิญท่านใหม่ลูกเดี๋ยวเชิญท่านผู้ว่ามอบด้วย คนละใบ
ไม่มี backdrop อะไรอะ
มีอันนั้นไหมลูกมี
มี backdrop ข้างนอกไว้ห้องนี้มันแคบไปมอบข้างนอกไป
แฟ้ม มันแคบใช่ไหมอ่า
มามาลูกแสงมันดีเลย
ใช่
มันมี backdrop ตรงไหนที่ฉากหลังที่มันถ่ายได้
กระเป๋าไอ้ไว้เนี่ยเด้อ
ได้ค่ะ